สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันต่อที่ดาวเบลบอกนะคะ หลังจากจบเนื้อเรื่องกิจกรรมแนวรบอีเทเรียมให้เราไปหา Svarog ที่พื้นที่ Robot Settlement ค่ะ วางไปที่ teleport ล่างขวาเลยนะคะ วิ่งตรงไปหา Svarog เลยค่ะ กดคุยกับ Svarog ค่ะ บทสนทนานี้จะยังไม่ใช่บทสนทนาที่เราต้องการเพื่อทำความสำเร็จลับนะคะ ก็กดคุยปกติได้เลยค่ะ พอบทสนทนานี้จบก็กดคุยกับ Svarog อีกรอบค่ะ จะเป็นบทสนทนานี้นะคะ เราถาม Svarog ค่ะว่า พอจะเข้ากับคนขององค์กรได้ไหม Svarog ตอบว่าอยู่รวมกันได้ไม่มีปัญหาค่ะ ภายใต้คำสั่งของโทปาสสถานการณ์เลยเงียบสงบเรียบร้อยดีค่ะ และเธอยังมอบรหัสตั้งต้นให้คาร่าเก็บไว้ด้วยค่ะ ตามสัญชาตญาณของ Svarog บอกว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้หลังจากจบเทศกาลท้าประลองข้ามดวงดาว ก็ได้รับข้อความปริศนาจากนอกเบลบอกด้วยค่ะ เราตอบว่าขอฉันดูหน่อยสิก็จะเป็นข้อความจากสคิวลัมนะคะ ส่งถึง Svarog ค่ะ Svarog พูดต่อว่าจากการประมวลผลยังไม่สามารถบอกจุดประสงค์ของสคิวลัมในการส่งข้อความนี้มาได้ค่ะ แต่สคิวลัมเริ่มแสดงท่าทีที่ดีต่อการพัฒนาในอนาคตของเบลบอกถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าในอนาคตเบลบอกค่อยๆเปิดรับคนเข้ามา การประมวลผลของ Svarog ก็จะมีข้อจำกัดมากขึ้น แต่ไม่ว่าอนาคตจะไปทิศทางไหนก็จะทำตามวิถีของการอนุรักษ์อย่างสุดความสามารถค่ะจนกว่าจะถึงวันที่ระบบไม่มีการตอบสนองโดยสมบูรณ์นะคะ เราก็จะได้รับข้อความจากสควิลลัมนะคะ พร้อมความสำเร็จลับค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่า ผลแห่งปัญญาของสิ่งมีชีวิตอนินทรีย์ ได้รับหนังสือข้อความจากสควิลลัม ได้รับเพชรห้าเพชรค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับความสำเร็จลับนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปความสำเร็จลับหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามย้อนดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ